ครับวันนี้เรามาดูอาการของพลายเบนนะครับ หลังจากที่ เจ็บขาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาทำงานที่วังทะลุกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้หายเจ็บขาแล้วก็ได้มาทำงานครับ ที่วังทะลุครับ ยืนกินสบายเลยครับ อากาศเย็นครับวันนี้ นี่ครับที่ว่าเจ็บครับอยู่ตรงนี้ครับ หน้าอกครับ ข้างล่างกับแผลได้หายแล้วนะครับ อืมครับกินครับได้กินสับปะรดแล้วครับหลังจากที่ อยู่ที่บ้านไม่ได้กินนะครับ เพราะว่า เราไม่มีสับปะรดกินครับถ้ามาที่นี่เราจะมีสับปะรดกองกลางนะครับ ครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับติดตาม ได้นะครับที่ช่องพลายเบนครับ เบนไปเบนเบนไปเบน เบนไป ครับ ดูอาการครับ ก็หายแล้วนะครับ ใต้ท้องครับ ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ อยู่บ้านกินแต่ต้นไม้ครับกินแต่ก้านมะพร้าวต้นไม้ครับ ตัดให้กินครับมาอยู่นี่ก็มีสับปะรด มีอ้อยครับ ว่าหญ้าที่บ้านก็หมดแล้ว เรากินต้นไม้ไปก่อนครับ ว่าเข้าหน้าแล้งแล้วก็ไม่ค่อย มีหญ้านะครับหญ้าโตไม่ทัน ก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยครับฝากติดตามครับพายเบนซ์ครับช่องพายเบนซ์นะครับมีแล้วก็น้องกฐินครับ ฝากติดตามด้วยครับ จะได้ค่าอาหารครับให้น้องครับ จะได้ซื้อหญ้าให้น้องกินครับ ตอนนี้เริ่มลำบากครับเข้าหน้าแล้งครับ ฝากช่องพายเบนซ์ด้วยนะครับ หายเป็นปกติแล้วครับไม่เจ็บขาแล้วนะครับ บรรยากาศวังทะลุครับตอนนี้ช้างยังไม่มานะครับ พายเบนซ์จะอ้วนครับอ้วนเกินครับ สีหน้าอกครับ ฝากด้วยครับพายเบนพังกฐินนะครับที่ช่องพายเบนครับ พอได้ค่าอาหารให้น้องช้างกินหน่อยครับช่วงหน้าแล้งนี่ตกงานปีหนึ่งแล้วครับ ใจช่วยน้องก็ได้นะครับผม มีหญ้ามีอ้อยมีกล้วยก็ ส่งมาให้น้องกินได้ครับผม พ่อแม่ เอฟ ซี ครับ ที่ช่องพายเบนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับพ่อแม่ เอฟ ซี